สวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็นรุ่นที่แนะนำนะครับเนาะก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้อันนี้ก็เป็น SVD เนาะเราจะสาธิตการนะก็การทดสอบการยิงว่าคัดปลอกยังไงบ้างฮะครับผมนี่ก็กดออกมานะครับเนี่ยกดตัวนี้ได้ฮะลูก แมกกาซีนออกมานะครับนี่ปลอกก็จะมีแถมให้อยู่ห้าปลอกนะฮะ แล้วก็ลูกอยู่สิบนัดนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยเนาะ ก็เป็นหัวจุ๊บนะครับ <laughs> หัวจุ๊บ ก็สินค้าน่าน่าสะสมน่าเล่นครับราคาหลักร้อยนะครับวันนี้ไม่แพงนะฮะ สนใจสั่งซื้อสะสมเล่นๆที่บ้านได้ครับเด็กๆก็เล่นได้ฮะผู้ใหญ่พ่อแม่ก็เล่นกับลูกได้นะฮะโอเคนะครับผม แล้วก็เปิดตลาดแล้วก็คือเอามาให้ไปฝึกซ้อมยิงเล่นนะฮะสะสมได้สวยงามมาก นี่ครับอ่าใส่ได้ประมาณนี้เนาะถ้าไม่ไม่ได้ก็ต้องอย่าฝืนนะฮะก็ใส่เข้าไปนะครับผม โอเคนะฮะนี่ก็คัดออกมาแล้วฮะก็เข้าไปเลยนะฮะ นี่ครับผม โอเคนะครับอ่าเข้าไปเลยแล้วก็ยิงแล้วแต่ว่าเป้าไหนนะฮะโอ้โหแม่นมาก โอ้โห อยู่ไหนไม่รู้คัดปลอกนะฮะอ่าเข้าไป นะครับ โอ้โห นะฮะมันก็เล่นง่ายดีนะครับผมนี่ก็ยิงหัวจุ๊บเนี่ยนี่ติดเลยนะครับนี่มีคะแนนด้วยอ่าเป็นเป้าแบบใหม่ นะครับ ก็ถือว่า นี่โอ้โหไม่ล้มนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้ฮะสุดยอดนะครับผม SVD สนใจสั่งซื้อได้แล้วครับผมสอบถามได้ฮะราคาหลักร้อย